โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนเช็คเบื้องต้นแบบเร็วๆนะครับ ก็คือมีเคสว่าพอได้ไปลมได้ปกติ แต่พอประกอบใส่ถังปุ๊บลมออกที่รูระบายนะครับ ก็คือรูระบาย แล้วก็นี้รูระบายเนาะ เราเช็คเบื้องต้นยังไง ขั้นแรกเลยครับ ให้เราปิดเล็กลงไปให้สุด ปิดเล็กให้สุดครับ แล้วก็เติมลมเข้าไปโอเค เติมลมเข้ามา ถ้าในกรณีไม่รั่ว แสดงว่าโอริงชุดฝา โอริงตัวนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้ารั่ว คือให้เปลี่ยนโอริงตัวนี้ครับ โอเค ขั้นตอนต่อมา ก็คือเราจะเปิดเล็กไป โอเคแน่นครับ อันนี้ลมอ่อนนะครับ เดี๋ยวทางนั้นเติมลมเข้าไปครับ ถ้าในกรณีว่าเปิดเล็กปึ๊บขึ้นสิสักครู่ครับ ถ้าในกรณีเราเปิดเล็กไปแล้วปึ๊บ ถ้ามีลมรั่วแสดงว่าเป็นตัวที่ลูกสูบในสุดนะครับ โอริงตัวใหญ่นะครับ อันนี้คือ ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้มันรั่วอยู่ ตัวนี้รั่ว ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูเลยว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ คายเกต 3,500 นะครับ ไอ้คายเกต 3,000 นะครับ ก็คือด้านห้องลมออก แล้วก็เอาคีมทางแหวนหมุนเปิดฝาออกเลยนะครับ แล้วก็เอาคีมปากแหลมดึงขึ้นมา โอเคออกมาแล้ว อันนี้เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนเป็นโอริงดำนะครับ นะครับ มันจะเป็นโอริงไซส์เดียวกันกับหัววาล์วเนาะ ครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ ใส่กับชุดแหวนเข้าไป แค่นี้ครับ แล้วก็คือถ้าในกรณีไม่เปลี่ยนก็ให้แกะออกมาแล้วก็ลูบๆทำความสะอาดพวกเศษต่างๆ มันชอบมีเศษต่างๆเข้าไปอุดมุดอยู่ใต้โอริง แล้วก็ใส่กลับนะครับ แล้วก็แนะนำให้ปิดลงไปสุดนะครับ ก็คือทั้ง v1 v2 v3 เลยหมุนออกมาประมาณรอบครึ่งถึง2รอบเนาะ แล้วก็เติมลม ครับ แล้วก็เช็ครั่วซ้ำก็คือของลูกค้าก็คือเอาไปจุ่มน้ำก็ได้หรือหาน้ำมันมาหยอดก็ได้นะครับ ก็ถ้าไม่ได้เอาไปจุ่มน้ำก็ให้เอาน้ำมันมาหยอดดูนะครับ ตรงที่รูระบาย นี่ครับ ก็คือถ้ามันไม่ออกก็ ถือว่าใช้งานได้ครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคขั้นตอนเบื้องต้นในการเช็คก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ